เอาละฮะทุกคนสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เราเข้าใกล้เขตไททันอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วเนาะกันเต็มที่เลยนะฮะ ก็ มามีคนโทรมานะ เฮ้ย apicha put ไททันมังกรเทียมนะรู้สึกว่าจะอยู่ในทะเลสาบนะ แต่ว่าไม่เคยเห็นสภาพไม่เคยเห็นมันเลยอะบางทีมันอาจจะเป็น สัตว์ที่ดุร้ายมากก็ได้ เนี่ยแต่ว่าเราจะหาตัวมันได้ยังไงถ้าเกิดเรายังไม่เคยเห็นหน้ามันอะ มันก็คงง่ายถ้าเกิด มันว่ายน้ำไปมาแล้วตะโกนว่าเฮ้ยฉันคือไททันโว้ยอะไรประมาณนี้นะ ก็ถ้ามันใช่อะนะ ก็ตามนั้นนะฮะก็ใกล้เต็มทีแล้วนะ ข้ามแม่น้ำนี้ไปนั่นตัวอะไรน่ะ ยาดง เกือบเตา อะไรอะมีนี่ลืมเหรอ ผมอยากจับอะแต่เดี๋ยวค่อยกันนะ นั่นตัวอะไรอะปกติสีนั้นบอกว่า น้ำหนีไปแล้วช่างเถอะ ผมไม่ได้ใช้สีชั้นนี้แล้วอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็รีบๆไปดีกว่าทุกคน ตัวอะไรอะ เจลดอสเป็นแสงไม่เอาแล้วนะเดี๋ยวค่อย อย่างที่บอกแหละไม่ได้แคร์ใช้นี่มากนะหรือจะอะไรกันพวกนี้ก็ไม่ได้แคร์มาก เอากินเรื่องก่อน คือทางไหนวะ โอเคทางนั้นนะ โอ้ นี่มือก้อน นี่มือก้อนอีกแล้ว ไม่อยากคุยด้วยอ่ะขอเดินเรียบไปแล้วนะ ทางนี้หรือเปล่าวะผมไม่รู้ทางนะ แต่ขอดูแผนที่หน่อย อยู่กลางน้ำปะ โอเคอยู่น้ำฝั่งนู้นเนาะ นี่ตัวอะไรอ่ะโฮโอเหรอ โยหลอดแน่เลย อ๋อตัวพวกนี้ว่ายน้ำได้ด้วยฮะ เป็นน้ำแข็งเลยลอยเหนือน้ำสินะ อะไรอะซูชิเหรอ อะเจ้าเนี่ยเหรอ ซูชิ ซูชิเอง ตัตกิริสินะ เอาไปพิชาร์จนะฮะนี่ตัวใหม่ของผมนะเผื่อใครไม่เคยเห็นนะ เป็นมังกรเหรอ มังกรน้ำเหรอตีไม่เข้านี่ ไม่เป็นไรของที่ตายเนี่ย ผมกำลังหาไฟฟ้าที่มันเป็นบินด้วยเข้าทีมอยู่ดี คือหาตัวที่บินธาตุบินด้วยแต่ว่าไฟฟ้าตัวอะไรก็ได้ก็เลย ตัดใจเป็นตัวนี้นะ ซูชิซูชิตาล ซูชิจังวะ ซูชิ มาปลาแซลมอน เมื่อกี้หน้าไข่หวานเนาะ ไปคิวนายบ้านละปลาแซลมอน อืดนั่นเนี่ยอืดนั่นเนี่ย เรียกว่าอืดได้เลยอะ ช้อนนะฮะ อ่ะยิงท่าเสียเปรียบไป อินดี้ ไปเป็นแซลมอนเบิร์นซะ ตัวนี้ขึ้นได้สุดละ ไตไต ซูชิ ฮะ ได้ที่หลอดเองเหรอ ไม่ได้ขึ้นหลอดเลยอะ โอ้หนึ่งหนึ่ง อึดมากนะอย่างนี้เนี่ย หลบได้โอ้โห ใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ได้มานี่ผมยังไม่เปลี่ยนท่าให้มันเลยนะ นี่ผมคิดอะไรอยู่ บล็อกจ๋า ถ้าขนาดนี้เนี่ยผมมีตัวหนึ่งที่ใช้สู้พวกมันได้นะ อ้าวโอลิฟกลับไปก่อนนะ นิมเฟียนี่แหละ มีท่าอะไรบ้างนิมเฟีย มีบูนบาสเนาะมียอนมีคามายโอเคมีมูนบาสก็พอละ มีแค่มูนบาสก็พอจริงๆซูชิ อ้าว ทำไมทำงี้ล่ะ ยังไงวะ ยิ้มอีกเหรอ ไอ้มีอีกจริงด้วย โอ้โห ไม่ได้น้อยนะเนี่ยมีเยอะซะด้วย ผมมาที่วอเทอร์นี่ค่าติดตรงนี้สินะ จับได้ไหมอยากจับอ่ะ โอ้โหทีละตายไม่เป็นไร ไม่ได้จับละ นึกว่ามีไม่กี่ตัวนะมีเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาโปเกมอนน้ำเข้าทีมนะแฟรี่ช่างมันเถอะ ตอนนี้อยากได้โปเกมอนน้ำ ชี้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  เผื่อตัวหน้ามันบันดี้วอเทอร์ใส่นะผมว่าตัวสุดท้ายตัวหน้าอาจจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ขอคิดหน่อยแล้วนะ เอ๊ะตัวแกตัวใหญ่ผิดปกติป่ะเนี่ย ขึ้นมากินเลยเหรอ เออ แกคือตัวจริงสินะ โดนินโซ่ ไททันมังกรเทียมนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ นายไม่ใช่มังกรนี่ ใช่ไหมนายไม่ใช่มังกรนี่เพื่อน แต่นายกินแปลว่านายกินไททันมังกรเทียมไปแล้วเหรอ หรือนายเป็นไททันคู่หูเหรอ อืม ลืมเรียกใช่ โคลิดอนมา ไม่น่าเกลียดหรอกตัวนั้น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าคลิปสีชมพูเมื่อกี้น่าจะเป็นน่าจะจริงนะน่าจะเป็น ไชนี่นะ เอ้า นายทำอะไรนะ เหงาไม่อยากสู้ ไม่อยากเสียเวลากับนาย วันหลังจะค่อยกลับมาจับถึงนายจะน่าจับจริงเถอะ หายไปไหนวะ ฉันเจอนายแล้ว มันจะไม่กินผมใช่ไหมเนี่ย อ้าวไปแล้วนะ ในเมื่อมันไม่ใช่มังกรผมจะใช้ไฟฟ้าสู้มันแล้วนะ หรือว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เหรอ แกแกไม่ใช่นี่โดนัลโซแกคือคนละตัวใช่ไหมเนี่ย คนละตัวนี่ มันคนละตัว แค่บังเอิญว่าเจอกันพอดี อ่าใช่จับได้แปลว่าไม่ใช่นะ ก็แกกินไททันเข้าไปใช่ไหมเนี่ย มันปลาดุกยักษ์นะ มันเป็นมอนที่ตะกะแล้วก็แต่ว่ามีความสามารถในการหาอาหารที่ต่ำมากนะฮะก็เลยที่อัตสึกิริเพื่อจะจับเหยื่อนะฮะ คือตัวปลาซูชินะ แต่ประมาณนามละทั้งนั้นนะเจ้านี่แหละ เดี๋ยวดูออกเบลูซ่าก่อนนะว่าตัวไหนมันจะ ผมชอบมากกว่าอ้าว นั่นมันใช่แกหรือเปล่า ดูดิ โอเคถ้าส่งไปสู้ได้ไม่ใช่นะ แล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย ถ้าท้ายเราเจออยู่ตรงนี้เนาะ แล้วมันหายไปไหนอะ นั่นสิหายไปไหนอะ ผมก็อยากรู้มันหายไปไหน ไม่ใช่หรอมั้ง ไม่ได้ผิดทางมากกว่า กดไว้หน่อย นายมันน่ารำคาญมากเลยเบโรโซรู้ตัวปะ นายทำให้เสียเวลาในการหาตัวนายแบบนี้เนี่ยนะ ไม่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นี่เจอแล้วใช่ไหม โอ้นี่มันไอออนเทล <laughs> ไม่ใช่หรอกพูดเป็นงั้นแหละ นายมาได้ไงน่ะว่ายน้ำมาเหรอ apicha put นายเจอไททันแล้วเหรอ yes โอ้นี่เหรอรังของมัน ใหญ่ มังกร ไม่สิเจ้านั่นเรียกว่ามังกรได้เหรอมันปลานั่นน่ะ มันคือมังกรหรือปลากันแน่นั่นสินะ เออ เขมือบแบบ ไอ้เจ้านั่นกินเจ้าซูชิตัวน้อยไปแล้วเหรอ นี่ ไม่คิดเลยว่าจะเห็นห่วงโซ่อาหารที่นี่เนี่ย โหกปีบ ปลาดุกเอง แปลว่าตัวนั้นน่ะคือตัวที่กินนั่นเข้าไปนะกินต้นหญ้าเข้าไปแล้วมันก็กลายร่างนะ ส่งโซ่อาหารเป็นอะไรที่พิเศษมากฉันกำลังจะศึกษาอะไรเพิ่มสักอย่างที่หาที่ห้อง นะ โอ้เจ็บเหลือเกิน แกจะตีได้ใช่ไหมเพื่อน เทวิปเหรอ ถ้าเทวิปมาผมต้องตอบสนองใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมที่ช้าจนเพื่อนจะตายแล้วค่อยเปลี่ยนท่าตีนะ ผมยังไม่รู้เลยนะผมตีใกล้ตีไกลเนี่ย จับมาแล้วใช้เลยอ่ะโอ้โอ้โอ้กูตายก่อนไหมเนี่ย มีตัวที่สองไหม โอ้ติดชาเย่ อย่าตีเลยเธอหน้าอย่าตีได้แล้ว โอ้โอ้ที่สุดแล้วโอ้ยเต็มเต็ม นกชาน ไม่ง่ายจริงเนี่ยแข็งแกร่งอยู่ แต่ว่านะความแข็งแกร่งนั้นน่ะสู้จนนี่ไม่ได้หรอกนะ ลุยเลย คนโนโยซารุ จัดไป หมัดแห่งความโกรธเกรี้ยว หวังว่าทีจะตาย เรียบร้อยนะ ขี้เรียบร้อยนะ แบะ เบื่อ ล้มเรียบร้อยเนี่ย เราทำได้ เอาละตอนนี้ก็ ขั้นต่อไปคือตามหา สมุนไพรพิเศษนะฮะ เนอะ โอ้เจ้าซูชินั่นออกมาด้วยตัวเองงั้นเหรอ ไตตาน ถ้าเจ้าน่าอยากสู้ต่อเหรอ เนี่ยบอกแล้วในตัวจริงนะ ไตตาด ไอ้ผมกดผิดผมกดว่าสวิตช์ ต้องกดว่าสวิตช์นะ ถ้าจับมันมาเล่นมันจะเก่งขนาดนี้ไหมเนี่ย ตอนนี้ ห้าม debuff นะ เหมือนจะรู้ว่าที่ผ่านมาฉันจะเทวิปนะฮะ ใช้ท่าประโยชน์ในเพื่อนเอ้ย มา ทัศกิริโปเกมอนมังกรท็อปมังกรเทียม แบบเป็นน้ำเผาโอ้โห แกมาไรประโยชน์อีหนู ไอ้กระรอกบ้า ทำอะไรมันได้บ้างเนี่ยถามจริงเถอะ เอายิงมูนบัส นี่เราช้ากว่ามันเหนือเนี่ย ทำให้ฉันตกอีก โอเคต่อได้2ทีก็พอแล้วนะถ้างั้นนะ โอเคเขาตีเบาลงกันนะ เราเหลือคนเดียวด้วยตีเบาลงกันดีละ จบแล้วมั้ง และประโยชน์นะเพื่อนผมไม่กดคามไม้เพื่อจะสู้กับคุณหรอกนะเวลาแค่นี้แหละ จบ อ่าเจ้าเยี่ยมมาก apicha put เป็นงานหนักของเราอีกแล้วนะ บางทีไททันอาจจะเป็นทั้งสองตัวก็ได้นะ แบบเป็นอาหารคอมโบคู่มื้ออะไรอย่างเงี้ย ชุด Happy Meal ประมาณนั้นนะฮะถ้าให้เปรียบเทียบนะ box set อะไรแบบนี้ เจ้าตัวเล็กนั่นมาจากที่นี่ก็หมายความว่า ในนี้ก็น่าจะมีสมุนไพรอยู่นะเข้าไปกันเถอะ โอเค ไอ้ที่นานไม่ใช่เลยนะฮะนานในการตามหาไอ้ตัวโดนโซ่นี่แหละนานนานนานจริง นั่นไง สีชมพูเหรอ มันดูแดงๆนะผมว่ามันอาจจะเป็นแดงๆส้มๆชมพูชมพูนะ สมุนไพรอันสุดท้าย รสเผ็ดนะฮะนี่ ถึงว่าสองตัวนั้นแม่งฟ้าจัง ไหนหนังสือเขียนไว้ว่ายังไง รสเผ็ดน่ะจะช่วยในเรื่องกระบวนการเผาผลาญ แต่ถ้าระบบการเผาผลาญนั้นทำเป็นไปอย่างดีขึ้นเป็นไปอย่างในทางที่ดีแล้วก็ช่วยขับของที่เป็นพิษในร่างกาย แต่ว่าจะออกมาพร้อมกับเหงื่อจำนวนมากนะ ขับของเสียแล้วก็ระบบ เผาผลาญนะ ต่อไปก็เวลาทำอาหาร show time เนี่ยโชว์ที่แปลว่าน่าจะสับนะ เหมือนเดิม เอาละได้แล้ว นั่นแหละ เอาละจับเข็มกัดไว้ให้แม่นแล้วก็จงล่ำให้ออกมาอย่างสง่างาม นะฮะ จงล่ำให้กับความเป็นเพื่อนนี้ มันเป็นรสเผ็ดไง อันสุดท้ายนะมังกร ก็เหลือแก๊งสตาร์ที่เป็นสาย fighting เนาะ เดี๋ยวนะ ผมอยากเห็นมันพ่นไฟว่ะ มันกินเผ็ดได้แล้ว อันนี้อยากเห็นมันพ่นไฟถ้าเกิดมันกินแล้วรู้สึกแบบทำหน้าเผ็ดได้ผมจะดีใจมาก นี่แกมันนี้มันเนี่ยทำจริงเถอะ ไม่เห็นท่าเผ็ดอะเสียดายมาก ตอนนี้สามารถไต่นะฮะ ไต่เขาได้ เอาละถึงเวลาของมาบอสซิฟแล้วหวังว่ามันยังไม่ตายใช่ไหมเพื่อน อย่าเป็นดราม่าใน part นี้นะ อ่ะล่ะเราผิดหวังจากโคลิดอนไปแล้วเจ้ามาบอสซิฟเอ๋ยได้โปรดแสดงท่าเผ็ดให้ฉันเห็นเถอะ เอาละนี่น่ะจะทำให้แกดีขึ้นฉันสัญญา ฉันกับเพื่อนของฉันน่ะ พยายามอย่างเต็มที่เพื่อแกเลยนะ เราจะกลับมาเล่นบอลด้วยกัน เท่าที่แกต้องการเลย เข้าใจไหมแบบที่เราเคยเล่นกันน่ะ ได้โปรดดีขึ้นเถอะนะ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการแล้ว โอ้ปีบ มาบอสซิฟ เฮ้ยเฮ้ย นายทำดีที่สุดแล้วเพื่อน เฮ้ย อย่านะอย่า อย่าอย่ามาทำแบบนี้ตอนนี้ โอ้ อย่าสิ ทำไมล่ะ แต่บอกกินแล้วไม่หายมั้งเออ โอ้โอ้เผาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เออกินขึ้นได้แล้วเออ อย่าเพิ่งกลืนบอลนะปากแกดูใหญ่มากเลยเพื่อน โอ้โห มันใหญ่ต่อคนมันใหญ่กว่าอาเว่นอีกนะตัวหมาไอตัวหมา ฉันรู้ว่าแกทำได้ ใช่เออ อยากเล่นบ้างเหรอมนุษย์ โตโตในสดะโทรมาเนาะ สวัสดีอภิพุทธนี่สดะเอง เอาอะไรนะ โอ้ปีบ ดูเหมือนว่าคอเรดอนจะได้พลังกลับคืนมาทั้งหมดกลับคืนมาแล้วสินะ ตอนนี้มันสามารถไต่หน้าผาได้แล้ว นะก็ใช่ ตอนนี้นะกด F stick โอเค อือฮึ ออก ฉันว่าแล้วเชียวนายน่ะเป็นคนที่ไว้ใจได้จริงๆด้วย ฮ่า ฟังคุณแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะมีอะไรอยู่ข้างหลังอยากทำอะไรสักอย่างสินะ เสียงนั้นอาเว่นเหรออยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันเหรอ ฉันหาทางตั้งนานเนี่ยกว่าว่าจะติดต่อเธอยังไงน่ะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ที่แลบฉันเลยอะ อ๋อหมายถึงว่าไม่มีใครสามารถเข้าแลบฉันได้นอกจากเธอ อะไรนะ พาอภิพุทธกลับมาที่ประภาคารหน่อยสิ ไปที่แลบที่โพโคพาสนะ อ๋อตรงนั้นนะเนาะไอโพโคพาสคือที่เราตั้งแต่ part หนึ่งเลยเนาะ หรือ part สองนะเนี่ย part สองประภาคาร เดี๋ยวฉันจะไปหาหลังจากถึงแล้วโอเค อืม บู ผมว่ามันน่าสงสัยมากเลยซาดะ เธอน่าสงสัยที่สุดละ ตอนแรกฉันสงสัยลูกเธอตอนนี้ฉันสงสัยเธอแทนละ ผมก็ว่าเด็กไม่น่าทำอะไรได้ ดีนะหันไปสงสัยซาดะแทนเนี่ย ฉันคิดว่าบางทีนายอาจจะรู้อยู่แล้วแต่นั่นคือแม่ของฉัน เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับงานไล่ตามงานวิจัยของตัวเองไม่เคยอยู่บ้านกับฉันเลย นั่นคือครั้งแรกที่ฉันได้ยินเสียงของเธอในรอบหลายปีเลยนะรู้ไหม รู้อะไรไหม สิ่งที่ ผู้หญิงคนนั้นทำกับฉัน มาทำกับฉันเป็นคนแบบนี้เนี่ย เออนั่นบอกไปว่าอะไรนะแบบเออเด็กดื้อนะ เออเธอแบบเป็นพวกที่แบบไม่น่าเชื่อเลยอะ แต่ฉันคิดว่าบางทีนายกับโคเลดอนคงอยากไปสินะ ไม่ได้โกหกนะเนี่ยฉันแบบรู้สึกว่าเลือดเดือดขึ้นมาเลยอะ เอาละฉันจะพานายไปแลบเองฉันจะทำอะไรได้อีกล่ะ ในแลบน่ะอยู่ที่โพโคพาสอยู่ที่ประภาคารที่เราเจอกันครั้งแรกนั่นแหละ อ๋อตรงนั้นคือแลบใช่ไหม เอาล่ะไปได้แล้วก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจนะ โอ้ตกใจเสียงหมา รู้สึกเจนนี้ผมว่าหมาจะไม่เสียงร้องแบบตามชื่อตัวละครนะ มันเสียงเห่าจริงๆเลย แม่นี่หายไปไหนมาตั้งนานนะ โอ้โหทำหน้าเข้มมาก่อนปิดนะ แก๊งสตาร์อะไรเราไม่สนละ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอทำการปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ฮะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับทุกคน